ครับสตาร์บุตรเม็ดนี้กะรัตสิบประมาณสิบสตางค์นะกะรัตกว่านะครับ ประมาณกะรัตกว่า ดาวสวยนะครับพื้นเหลืองอันนี้ออกเป็นสตาร์บุตรเลยครับตอนนี้หายากนะครับ ออกเป็นสตาร์บุตรพูดถึงเขาหากันนะครับตอนนี้สตาร์ สีเหลือง เพราะว่าเชื้อของพลอยเป็นเหลืองเป็นบุตรนะครับพลอยตัวนี้ เม็ดนี้มีหลายหลายสีนะครับ เป็นพลอยจันทบุรีแท้นะครับ เป็นดาวอย่างนี้มองไกลๆก็ดาวจะชัด ถ้าเราซูมมันก็จะเบลอหน่อยนะครับแต่ถ้าเราออกห่างก็จะเป็นดาวชัด สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง นะครับ พวกพลอยสตาร์สตาร์ต้องสตาร์จันทบุรีสตาร์ไทยครับแหล่ง แหล่งพลอยโดยตรงเลยครับแหล่งกำเนิดของพลอย ต้องพลอยสตาร์นะครับ